นะ
ผมเป็นเซียนพระซื้อพระขายพระนี่จะบาปไหมครับ
อ๋อ <laughs> บาปของโยมคืออะไรเนาะ บาปบาปของพระเจ้าเนี่ยปาปกานังอกุศลานังบาปอกุศลใช่ไหม คือบาปในที่นี้โยมไม่ได้ไปฆ่า ไม่ได้ไปขโมยไม่ได้ไปประพฤติผิดในกาม แต่บาปของโยมเนี่ย บาปอกุศลของโยมคือเป็นมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิคืออะไร คือถ้าโยมเชื่อตรงนั้นด้วยเชื่อในสิ่งที่ทำด้วยบางคนอาจจะไม่เชื่อสมมติเขาไม่เชื่อ แต่เขาก็ทำเป็นอาชีพค้าขายเพื่อให้เลี้ยงชีพอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเราเชื่อด้วยว่า สิ่งเนี้ยโหมันศักดิ์สิทธิ์นะมันดลบันดาลมันเหนียวนะมันอะไร อันเนี้ยมันจะเข้าข่ายมิจฉาทิฏฐิในเรื่องของกรรมสี่อย่าง ที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติ ว่าโสดาบันเนี่ย จะต้องวางความเห็นผิดสี่แบบเนี่ย ว่าหนึ่ง สุขทุกข์หรือกรรมเนี่ยเกิดจากตนเองบันดาล สุขทุกข์หรือกรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาล สุขทุกข์หรือกรรมเกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่น สุขทุกข์หรือกรรมเกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุ สี่ความเห็นผิดเนี่ย โสดาบันต้องละให้ได้ ถ้าละไม่ได้เนี่ยไม่เป็นโสดาบันคนนั้นก็เป็นปุถุชน ซึ่งโยมก็ต้องทราบต่ออีกว่าการเป็นปุถุชนเนี่ย ยังไงก็ต้องไปเกิดในนรกกับเดรัจฉานเปรตวิสัยแน่นอน และมีโอกาสมากเท่ากับดินมหาปฐพี มนุษย์ทั้งโลกเนี่ยที่ตายเนี่ย พระเจ้าบอกว่า ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาเนี่ยเหลือเท่ากับเศษดินปลายเล็บ โดยพระพุทธเจ้าเนี่ยเอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาแล้วถามว่าดินที่ติดปลายเล็บของพระองค์เนี่ย กับดินทั้งโลกเนี่ยอันไหนมากกว่ากัน สาวกบอกเทียบกันไม่ได้ทั้งโลกมากกว่าบอกเนี่ยมนุษย์ทั้งหมดที่ตายแล้วได้เหลือกลับมาเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดาเหลือแค่นี้ที่เหลือลงนรกทั้งหมดเลย กำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย นี่คือความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงเห็นไง ดังนั้นถ้าเราทรงมิจฉาทิฏฐิเหล่านี้โอเคโยมทรงไว้ตัวเองไม่เป็นไร แต่เราให้คนอื่นด้วย พระพุทธเจ้าบอกคนที่ประพฤติไม่ตรงมรรคแปดแล้วยังชักชวนผู้อื่นให้ประพฤติผิดมรรคแปดด้วย พระองค์เรียกว่าอสัพบุรุษยิ่งกว่าอสัพบุรุษ นี่โอ้โหมันเข้าข่ายหลายข่ายเหลือเกินนะ นะใช่ไหม
อาจารย์ครับผม
อืม
ผมจะเลิกแล้วครับ
เหรอ
ไม่เอาแล้วครับ
เหรอ สาธุ โอ้
เลิกจริงๆครับเลิกแน่ๆไม่เอาแล้วครับ
ล่ะ นี่เพื่อประโยชน์ของตัวเองเลยนะ ประโยชน์โยมเนี่ย ยิ่งกว่าอะไรนะที่โยมบอกเลิกในวันนี้ถ้าโยมทำได้จริงเนี่ย คือโยมมีสุคติเป็นที่ไป ใช่ไหม ทุกขติเนี่ย คือการการที่ไปยึดตรงนั้นน่ะคือมิจฉาทิฏฐิเห็นไหมว่ามิจฉาทิฏฐิเนี่ยพระเจ้าไม่ว่าอะไรนะเพราะมันปรับได้ แค่โยมพลิกความเห็นปุ๊บเลิกไม่เอาละจบวันนี้จบ โยมเป็นสัมมาทิฏฐิขึ้นมาทันทีเลย แล้วโยมมารู้อริยสัจเห็นอริยสัจเห็นการเกิดดับเห็นความไม่เที่ยงโยมรอดนะ เหมือนกับอย่างวันก่อนที่มือปืนยี่สิบปีมาใช่ไหมเป็นมือปืนมายี่สิบปีเลิกไม่เอาฟังพุทธวจนะพอละผมมีทางรอดแล้ว เพราะทีแรกผมนึกว่าผมนรกแน่นอน <laughs> ใช่ไหมตามที่พระเจ้าตรัสไว้มันไม่รอดน่ะใช่ไหม แล้วพอทำมากเนี่ยมันหลอนเนี่ย อ่า แต่พอมีสั่งสมสุตตาปุ๊บเอ๊ะ มันมีทางออกนี่มันมีทางแก้เพราะพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ปิดหนทางคนเลวนะ คือทุกคนเคยทำเลวมาหมดโยม คนที่นั่งอยู่เนี่ย เคยเป็นโจรฆ่าชาวบ้าน เคยเป็นโจรปล้นชาวบ้านเคยเป็นโจรประพฤติผิดในกาม แล้วถูกเขาจับได้นำไปฆ่าตัดคอ บ่อยครั้งจนเลือดที่ไหลออกจากคอเนี่ยมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่นี่คือสิ่งที่ผู้เจ้าเห็น ดังนั้นอาตมาเลยเข้าใจว่าทำไมผู้เจ้าเนี่ยเมตตามาก คือบอกวิธีแก้หมดคุณจะเลวมาขนาดไหนก็ตามเนี่ยผู้เจ้าจะบอกวิธีแก้ เว้นแต่โยมไปฆ่าพ่อ ฆ่าแม่ฆ่าอรหันต์ทำผู้เจ้าห่อเลือดทำสงฆ์ให้แตกแยกอันเนี้ย ชาติเนี้ยโยมหมดโอกาส หมดโอกาสแต่ถ้าโยมมาเปิดเผยความผิดอย่างเนี้ยอย่างพระเจ้าชาติศัตรู เปิดเผยความผิดผู้เจ้าบอกเนี่ยแหละ จะเป็นความเจริญในอริยวินัยต่อไป โอเคพอรับกรรมแล้วเนี่ยตรงนี้ยังเป็นคุณงามความดีนะ ที่ว่าเห็นผิดแล้วสำนึกผิด อย่างนี้น่าชื่นชมไง เรียกว่าเป็นการเห็นโทษโดยความเป็นโทษแล้วกระทำคืนตามธรรม เห็นไหม บอกสิ่งที่ไม่ดีของตนเองต่อ หมู่คณะ แล้วถึงการสำรวมระวังต่อไปคือบอกผมจะเลิกแล้วครับ สำรวมระวังต่อไปนี้เป็นความเจริญในอริยวินัยของผู้นั้น เห็นไหมโยมก็จะมีแต่ความเจริญไม่ไปทางเสื่อมเห็นไหม เนี่ย
ผมคิดว่าผมยังมีเศษบุญอยู่บ้างนะครับมีน้อง ที่มาด้วยครับ
อืม
น้องอ๋อย เขาเอาธรรมะของ พระอาจารย์มาให้ผมฟังครับ
อ่าฮะ
แต่ผมฟังเอ๊ะนี่ที่กูทำนี้ไม่ใช่นี่หว่า
อืม
เออแล้วก็มาคิด ผมมาท่านอาจารย์นี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะมาครั้งแรกไม่เจอท่านครับ
อ๋อ
ไม่เจอท่านผมก็เขาถามน้องเขาว่าต้องมาวันอาทิตย์วันเสาร์พี่ที่เจอ
อ๋อ
พระอาจารย์
อ่าฮะ
น้องเขาก็พามาวันนี้มา เนี่ยน้องเป็นคนชักนำผมมา
อืม
ให้ผมตาสว่างขึ้น
นั่นเนาะ
ไม่งั้นผมก็มืดบอดไปอีกนานแล้วครับ
อืมนี่ไงที่พระเจ้าบอกเนี่ยปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ นะ ไม่ได้รับคำแนะนำของสัพบุรุษ ไม่ได้เห็นสัพบุรุษใช่ไหม อ่าเพราะนั้นถ้าโยมเนี่ยไม่เคยสดับในคำตถาคตเลยเนี่ย โยมไม่รู้จริงๆไม่รู้แบบบริสุทธิ์ใจอ่ะ เพราะเอ๊ะเขาทำตามกันมาเนี่ยรุ่นปู่ย่าตายายเขาก็ขายพระซื้อพระ ใช่ไหมอ่าปลุกเสกอะไรต่ออะไรสารพัด ไม่มีคนชี้โทษไม่มีคนบอกโทษให้โยมเห็น แต่ถามว่าวันเนี้ยเอามาบอกเนี่ย อาจารย์คึกฤทธิ์บอกว่าไม่เกี่ยวเลยนะไม่ใช่ธรรมะอาจารย์คึกฤทธิ์เลยนะธรรมะพระพุทธเจ้า และธรรมะพระพุทธเจ้าอันเนี้ยสืบทอดกันมา สองพัน กว่าปีมีที่มาที่ไป สิ่งที่นำมาพูดทั้งหมดเนี่ย พูดในสมัยที่รัชกาลที่ห้าทรงทำไว้ โดยนิมนต์ภิกขุมาร้อยกว่ารูปมาทำแล้วรัชกาลที่ห้าก็ใช้ข้อมูลจากรัชกาลที่หนึ่ง เอาแค่ยุคประเทศไทยก็นู่นไป กี่ร้อยปีเข้าไปแล้ว ตั้งแต่ปีสองสามสามหนึ่งข้อมูลเนี้ย ล้อหนึ่งก็ไม่ได้คิดเอง ก็ยืมลาวลามันเอามาลอก ลาวลามันประเทศในแถบสุวรรณภูมิก็ไม่ได้คิดเอง สมัยพระเจ้าอโศกเนี่ยมีการกระจายคำสอนพระศาสดาไปประมาณเก้าตำแหน่งทั่วโลกที่หนึ่งมาในสุวรรณภูมิเราทรงจำและลอกกันมา ว่าพระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้สอนอย่างนี้ ส่วนใครจะมีศรัทธาไม่มีศรัทธานั้นเรื่องของเขาเรื่องของอินทรีย์เราไม่ได้บังคับ แต่เพราะ พอโยมได้สดับเนี่ยความที่โยมมีอินทรีย์ แต่เนื่องจากเดิมไม่เคยสดับแบบพุทธเจ้าบอกถึงจะมีอินทรีย์แก่กล้าถ้าไม่เคยสดับอด ไปนรกเหมือนกัน แต่เท่ากันเนี่ย เป็นเป็นบุญบารมีของโยมนั่นแหละที่โยมก็อินทรีย์เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะ พอได้สดับพวกเนี่ย อ่ะเปลี่ยน ซึ่งบางคนไม่เปลี่ยนนะโยมใช่ไหมเออแต่โยมเปลี่ยนได้เนี่ย โยมแลกกับโลกุตตรทรัพย์เทียบกันไม่ได้เลย ผู้เจ้าบอกราชสมบัติทั้งแผ่นดินก็เทียบไม่ได้ ดังนั้นให้ทรัพย์ขนาดไหนกับโยมเนี่ยไม่คุ้มค่าเท่าโลกุตตระ เราเลี้ยงดูพ่อแม่เนี่ยให้เงินทองทั้งแผ่นดินผู้เจ้าก็ได้แค่ชาติเดียว พ่อแม่ตายก็ยังไปนรกพระเจ้าจักรพรรดิตายยังไปนรกเลย ใช่ไหม แต่ถ้าโยมได้ธรรมะตรงนี้ไป โยมพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย มันเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วพระองค์บอกนี่แหละทรัพย์ที่แท้จริงของมนุษย์ นะอ่า น่าภูมิใจแทนโยมด้วย นะ เยี่ยมมากเลย อ่า แล้วนี่ฟังมากี่เดือน
เพิ่งจะฟังไม่เท่าไหร่นี่ครับน้องเขา
เหรอ
เอามาให้ผมฟังประมาณสัก สี่ห้าเดือนได้มั้งครับ
เหรอโอ้อินทรีย์ใช้ได้เลยเนาะ นะ
สี่ห้าเดือน แล้วผมเคยฟังธรรมะของอาจารย์ไหนหลวงพ่อไหนก็ไม่เหมือนท่านนะครับไม่เหมือน
อืม อืม
อรรถรสของธรรมะของพระอาจารย์สุดยอดครับ
แต่คนฟังต้องมีอินทรีย์ด้วยเนาะ อืมโยมต้องมีถือว่ามีอินทรีย์เพราะฟังแล้วรู้เรื่องไง โสดาบันเนี่ยจะมีกำลังสองอย่างนะมีกำลังอยากมาฟังคำของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่ และกำลังอย่างที่สองคือมีกำลังที่จะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งอัตถะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งธรรมได้ความปราโมทย์อันเกิดแต่ธรรม เนี่ยเขาฟังแล้วเขาไม่แปลกไม่เหมือนใครได้ความปราโมทย์ซึ่งมันไม่ใช่ธรรมะอาตมาอาตมาแค่ทรงจำของพระพุทธเจ้ามาแล้วก็ถ่ายทอดเท่ากับว่าโยมเนี่ยเข้าใจธรรมะพระพุทธเจ้า และโยมศรัทธาตรงไปถึงพระพุทธเจ้าต่างหากใช่ไหม อาตมาเป็นแค่เพียงแค่สื่อผ่านแล้วเป็นมัคคานุคาผู้เดินตาม ศรัทธาในพระพุทธเจ้าเดินตามพระพุทธเจ้าแล้วก็นำมาปฏิบัติใช่ไหม โยมก็เป็นมัคคานุคาผู้เดินตามในแบบอุบาสกอาตมาในแบบบรรพชิตนักบวช เราต่างกันแค่นี้เองนิดเดียวแต่เราเหมือนกันในความเป็นผู้เดินตาม เราไม่ใช่ศาสดานะดังนั้นธรรมะเนี่ยเป็นของพระศาสดา อาตมาภูมิใจกับโยมมากเลย นะอ่าที่โยม
ท่านอาจารย์รู้จัก เนนแอร์จอมขมังเวทไหมครับ
เคยได้ยินเคยได้ยิน
ผมคุกคีอยู่กับเขาครับขึ้นลงขึ้นศาลกันไปด้วยกันครับ
เหรออ๋อ
ตอนนี้ผมเคยพูดกับอาจารย์แอร์ว่าอาจารย์แอร์ มันบาปนะทำนี้ไม่ถูก บาปไม่มีแล้วบุญไม่มีแล้วท่านจะพูด
อืม
ผมเลยถามอาจารย์แอร์ว่าอาจารย์แอร์ถือศาสนาอะไร
อืม
ศาสนาพุทธ เอาพุทธพระพุทธเจ้าท่านสอนให้มีบาปมีบุญเนี่ยไม่ไม่เชื่อพระพุทธเจ้าไปเชื่อใคร
อืม
แต่ว่าเอ้า บาปไม่มีบุญไม่มีไม่มียังไงเนี่ยได้เงินมาเขายึดหมดเห็นไหม
อืม
ผมบอก
อืม
เออ เมียก็ต้องเลิกลากัน
อืม
เมียก็ติดคดีเดียวกันนะแต่เมียยกฟ้อง คดีฟอกเงิน
อืม อืม
เวลานี้อาจารย์แอร์ติดคุกอยู่ที่สระบุรีครับ
อืม
ศาลตัดสินสามปี
อ๋อ
ครับ
อืม แต่โยมหลีกออกมาได้เนาะ
เพราะผมไม่ได้ไป ไปเหมือนเขาอะครับ
อ่า
ผมไปดูดูฤาษีผมรู้จักหลายคนครับ
อ๋อ
ไอ้พวกฤาษีนี่ไม่จริงหรอกครับของนั้นไม่จริงแน่นอน
สีหน้าจริง นะ เออ
จริงๆครับ เดรัจฉานวิทยาอย่าไปเชื่อผมก็เรียนมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ชุมชัยคีรี
อืม
ใครก็ต้องรู้จักอาจารย์ชุม
อืม
วัดเขาอ้อครับพัทลุงอ่ะ
เออ
ครับ
อ๋อ
ผมเรียนมาแต่มันไม่จริงนะครับผมทำไม่เห็นมันจริงอ่ะ
อืม
อ่าเขมรก็ไปเรียนมาครับสลิกงสลิกาลิ้นทองพระลักษณ์หน้าทองผมเรียนจากหลวงปู่กาหลง เขี้ยวแก้ว
อ๋อ
มันก็ไม่จริงอ่ะ
อืม อื
ไม่จริงไม่จริง
ม โอ้โหนี่เปิดใจเลยนะเนี่ย
ไม่จริง เชื่อนี่เชื่อนี่เชื่อพระอาจารย์นี่เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แน่นอนครับจริง
อืม
จริงๆ
โอ้โห
ก็ผมบอกแล้วไงว่าผมฟังพระเทศน์ที่ไหนก็ฟังหลวงปู่หลวงพ่อไม่เหมือนอาจารย์ ผมฟังแป๊บเดียวปั๊บ ไม่กี่เดือนนี้ผม น้องมาด้วยกันเนี่ยเขาเป็นคนเปิดทางให้ผมอะเปิดสว่างให้ผมอะ
เป็นกัลยาณมิตรจริงๆนะ น้องโยมเนี่ยนะน้องคนนี้เนี่ย อืม
เขาอยู่เดนมาร์กครับแล้วก็มาประเทศไทยแล้วก็
อืม อ๋อ ได้ธรรมะข้ามทวีปมาเลยนะ โอ้โห ไหนคนไหนคนนี้เหรอโอ้โห นะ โอ้เป็นเป็นเป็นคนไทยเนาะ
นั่นแหละ
อ๋อไปอยู่เดนมาร์กอืม อ่า
นี่แหละครับต้นบุญผมละนำผมมาเนี่ย
อ๋อ
ครับครับ
แล้วแล้วแล้วเดนมาร์กฟังมานานหรือยัง
อ๋อผมปีนี้เข้าปีที่สามครับ
เหรอโอ้ ใช้ได้ละพอตัวเพื่อผู้อื่นแล้วเนี่ย
ครับ
ให้ซีดีเข้าไปก่อนเหรอ หรือหนังสือหรือยังไง
ไอ้อะไร ยู เอส บี ใช่ไหม
อ๋อยูเอส
เออก็เอามาให้ผมฟังนั่นแหละเขาก็เอาทั้งเครื่องทั้งนั้น
บี อ๋อ
ให้ผมฟังเอ๊ะ เขาเขาเขาเลิกก่อนผมนะเขามีพระสะสมไว้เยอะเขาขายผมว่าไอ้นี่มันบ้าเปล่าวะ
อ๋อ
ผมยังนึกเขาเอออันนี้มันบ้าเปล่าวะขายหมดเลยของดีๆทั้งนั้น
อ๋อ
พอผมได้ฟังคำ อาจารย์อ่ะผมก็เอออันนี้มันไม่ใช่แล้วทางนี้
อ่าฮะ
ผมให้เขาพามาครับเนี่ยฟังไปกูเลิกแล้วไม่เอาแล้ว
อ๋อ โยมไม่ชักชวนเพื่อนๆที่ยังไม่เลิก
อย่างอย่างพี่ฮะพวกพยัคฆ์คำพันธ์พวก พวกจะหมดแล้วครับพวกไอ้ต้อยเมืองนนท์พวกนี้สมานคลองสาม ครับ
อ๋อเพื่อนกันเลยเหรอ
เอ่อเป็นเพื่อนกันรู้จักกันนะครับแล้วก็
เหรอ
มีไอ้เด็กไอ้บอยท่าพระจันทร์พวกนี้ไอ้ต้นท่าพระจันทร์พวกนี้ ครับ
เออ โอ้โหอยู่ในวงการเลยนะ
ครับ
แต่โยมยืนยันว่าไม่จริงนะ
ไม่จริงครับไม่จริงไม่จริงไม่จริง
อ๋อ
ไม่จริง
อ่าฮะ
รับรองว่าไม่จริงแน่นอนครับ
อืม
คำสอนของอาจารย์ของพระพุทธเจ้าจริงครับ
อืม
แล้วปฏิบัติจริงๆมันจะสบายนั่งสมาธิได้สบาย
อืม
มันไม่มีปิติ นี่ผมน้ำตาไหลครับวันนี้น้ำตาไหล ไหลพรากเลย
อืม อืม
มันเป็นเองครับไม่ได้ดัดจริต
อืม ปิติจากธรรมะพระศาสดาเนาะ
แต่ผมมีข้อดีอย่างนะครับถ้าพระดีก็บอกดีไม่ดีก็บอกไม่ดี
อืม
ไม่โกหก
อืม อืม
ครับ เนื้อชินดินผงผมรู้จักหมดแล้วครับ ดินแต่ละดินจังจังจังหวัดไม่เหมือนกันนะดิน อยุธยาเป็นยังไงดินสุโขทัยเป็นยังไงดินกำแพงเพชรเป็นยังไงดิน สุพรรณบุรีเป็นยังไงจะไม่เหมือนกันครับ
อืม ตัวจริงตัวจริง
ต่อให้สมเด็จพระระฆังก็ยังคุ้มครองไม่ได้ครับเป็นไม่แคล้วธนิกุลนะครับ
อืม อืมอืม
ไม่เหลือ ไม่เหลือครับ ยิ่งถ้าไม่มีศีลมีธรรมแล้วยิ่งแปลกันใหญ่เลย
อืม สู้ศีล
เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
สู้ศีลสมาธิปัญญาไม่ได้เนาะ
ไม่ไม่แขวนแล้วครับมีพระไม่แขวนเลยครับ
อ๋อนี่ไม่แขวนเลยเนาะ
อาจารย์ ไม่ไม่แขวนครับไม่แขวน
โอ้โหเอาออกหมดเลย คอเกลี้ยง โอ้
ไม่แขวนไม่แขวน
ถูกใจ ถูกใจ
เซียนเซียนพระไม่แขวนพระมันก็แปลกใช่ไหม ครับ ไม่เอา ฟังท่านพูดศาลพระภูมิเล็กๆเทวดาไหนจะมาอยู่ท่านบอก แล้วก็จริงๆนะศาลศาลนิดเดียวอ่ะเทวดาที่ไหนจะมาอยู่อยู่ยังไงวะเนี่ย
เออ
เออ
ใช่พระเจ้าก็พระเจ้าท่านบอกอะเทวดาได้สุขทิพย์อายุทิพย์วรรณทิพย์
เออ
ใครจะโง่มานั่งอยู่ใน เรือนไม้เก่าๆสกปรก ใช่ไหม
อาหารก็อาหารทิพย์แต่พวกเราเอาเป็ดเอาไก่ไปไหว้ซึ่งก็แปลกดีเหมือนกันนะ
อืม
ยังยังครับยังคนไทยยังโง่อีกเยอะ ยัง ไม่รู้ครับไม่เคยรู้เลย เห็นแต่เขาบางทีรถติดมีเรือตู้คันหนึ่งในหมู่บ้านผมหมู่บ้านมีเจริญสามเขาวิ่งเข้าไปติดพุทธวจนะแล้วว่าเอ๊ะพุทธวจนะมันคืออะไร เราก็ได้แต่มอง แต่นี่ได้มามองจริงๆเลย แล้วก็ดีใจมากๆครับดีใจที่สุดในโลกเลยดีก็ ดีกว่าได้พระสมเด็จพระระฆังอีกครับ จริงๆครับ
โอ้
สมเด็จพระระฆังสู้ไม่ได้ พูดก็ไม่ได้สอนก็ไม่ได้
นะ
เออองค์นี้สุดยอด สุดยอดครับ
อืม
ไม่เคยผมถึงผมไม่เคยครับ เคยฟังหลวงปู่หลวงพ่อมา เยอะแยะ แต่ไม่เหมือนอาจารย์ คำสอนไม่เหมือนกันครับ ไม่เหมือนกัน ของท่านฟังแล้วมันรู้สึก มันได้อรรถรสจริงๆอะครับได้ฟังแล้วมันกินใจอะแล้วก็เราเนิ้มตามมันนะมันเป็นจริงทุกอย่างอะ เอออิทัปปัจจยตาเงี้ยปฏิสมุปบาทเงี้ย
อืม
มีเกิดต้องมีตายใช่ไหมฮะ
อืม
ไม่มีเกิดก็ไม่มีตาย
อืม
มีแก้วก็ต้องมีแก้วแตก เนี่ยผมฟังแล้วเออ
อืม
โอ้ตาผมสว่างเลยครับอาจารย์นี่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 ครับคนนี้เป็นคนชักนำทางให้ผมเนี่ยถ้าไม่ได้น้องของผมตายแน่ๆเลยลงนรกแน่นอนเลย
เออ
โอ้ เดี๋ยวถ้าตายออกมานี่ผมจะพาแกมา เลิกเถอะ
อืมนะ โอ้นี่ถ้าเลิกได้ทั้งวงการเนี่ยโยมโอ้ยนี่ นะสังคมสูงขึ้นอีกเยอะเลย เราจะมีบุคคลสัมมาทิฏฐิขึ้นอีกเยอะเลย
สุดยอดสุดยอดจริงๆไม่เหมือนหรอก
เป็นไงแล้วโยเออโยมจะแนะนำยังไงกับคนที่ยังยังหลงอยู่ล่ะ
ผมก็จะแนะนำเขาเหมือนอาจารย์บอกสอนมานี่แหละครับผมจะว่าอิทัปปัจจยตานี่แหละครับปฏิสมุปบาทนี่แหละครับ
โอ้ อ๋อ ใช่ใช่ต้องต้องสร้างธรรมอันเป็นเหตุให้เขาเนาะ
ครับ
เพื่อให้เขาเข้าใจเขาจะได้มีธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ
ครับ ไม่ใช่แต่ตาแอร์คนเดียวนะครับหลายๆคนที่ผมรู้จักผมก็จะไปบอกเขา
อืม อืม เนาะ
คนไทยยังมืดอีกเยอะนะพระอาจารย์ยังมืด
อืม
เพราะเอาคำสอนที่ผิดๆไม่มีใครมาเปิดเหมือน ท่านอาจารย์นะครับ
อืม
อันนี้ธรรมะที่ถูกปิดไว้ตั้งนานแล้วเพิ่งจะมาเปิดเนี่ย
อืมใช่แต่แต่ก่อนเราไม่รู้จริงๆเนาะ
ไม่รู้หลวงปู่
ไม่รู้ว่ามันมีโทษอะไรไง โอ้โหพอพอพระเจ้ามาบอกมันคือมิจฉาทิฏฐิแล้วมิจฉาทิฏฐิเนี่ยคติคือนรกและกำเนิดเดรัจฉานโอ้โหอย่างเซ็งเลย
พระก็ไม่ยอมบอกญาติโยมอย่างเงี้ยมันจะทำยังไง่
เออ ใช ใช่เพราะพระไม่กล้าบอกไง เออเพราะก็ครูอาจารย์ก็ทำตามๆกันมา พอทำตามๆผิดตามๆกันมาแล้วไม่เช็คไง พอไม่เช็คก็แต่นี้พอจะมาเช็คเอาตายแล้วทำกันเต็มไปหมดแล้วทำไงดีเนี่ย ถ้าเราพูดไปก็เป็นถ้อยคำชั่วใช่ไหมอืม แต่จะไม่พูดก็ไม่ได้ไม่พูดมันก็ธรรมะที่ดีที่ประเสริฐก็ถูกปิดไว้อย่างเงี้ยใช่ไหม มันก็ต้องวัดกันน่ะเนาะอ่าวัดไปวัดมาก็ได้มานะ <laughs> เออ เนี่ยกระแสแห่งธรรมถูกต้องบุคคลนะใครจะรู้ได้นะอืมเห็นนะ เปลี่ยนแปลงได้คนเราใช่ไหม ประเมินบุคคลไม่ได้เลยนะ ถ้าใครเห็นโยมนะมาโยมมาอยู่นี่นะงงนะ เอามาไงนะเนี่ย
ครับงงครับถ้าพวกพวกมาเห็นก็ไอ้นี่มันมายังไงวะเนี่ย
นะ อืม อืม ใช่ โดนธรรมะเครื่องกลับใจเข้าไปแล้ว มายาเครื่องกลับใจของพระศาสดาเนาะโอ้เยี่ยมมากเลย นะ
ผมก็จะพยายามครับที่เพื่อนๆที่หลงผิดก็จะชักเข้ามาให้เข้าทาง
ฝากฝากบอกออกอากาศไปหน่อยได้ไหม
ธรรมะ ได้ครับได้ครับ
เพื่อนเพื่อน นะ
อยู่บนห้างพันทิพย์ครับ
อ๋อ
<laughs>
กลับมาหาพระศาสดาเนาะ
ถูกครับ
อืม
คือมันไม่ใช่ทางมันลงนรกแง่แง่เลยเลย
ตามที่พระเจ้าทรงตรัสไว้อะเนาะ มันเป็นความเข้าใจผิดไง ว่ามีมีก้อนดินศักดิ์สิทธิ์มีน้ำศักดิ์สิทธิ์ เราปลุกเสกได้เสกแล้วมันขลังขึ้นมาแล้วก็คุ้มครองอะไรได้ ซึ่งพระศาสดาไม่ไม่เคยสอนเลยให้เอาสิ่งใดมาคุ้มครองเรานะ พระองค์ก็ตรัสอยู่ตรงๆเนี่ยบอกอานนท์ในกาลบัดนี้ก็ดีในกาลล่วงไปแห่งเราก็ดีเนี่ยใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะมีธรรมะเป็นประทีปมีธรรมะเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ท่านไม่เคยบอกเลยเอาเครื่องรางของขลังเป็นสรณะเธอนะ อย่างเงี้ยไม่ให้พึ่ง แล้วแล้วก็แถมก็ยังบอกอีกว่ามนุษย์เป็นอันมากเนี่ยเมื่อถูกภัยหรือความกลัวคุกคามก็ถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้บ้างสวนศักดิ์สิทธิ์บ้างรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะเนี่ยคือวิ่งแสวงหาไง ที่พึ่ง แต่ไม่รู้หรอกว่าสิ่งเหล่านั้นนะพึ่งไม่ได้ แล้วก็เข้าใจผิดกันใช่ไหม มันเป็นความเข้าใจผิดเนี่ยความเข้าใจผิดเนี่ยแหละที่ท่านเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ ทิฏฐิคือความเห็นความเห็นที่ผิด คือพูดง่ายๆภาษาธรรมดาก็คือเขาเข้าใจผิด ว่าสิ่งนั้นน่ะดีแต่มันไม่ดีหรอก มันคุ้มครองได้แต่มันคุ้มครองไม่ได้ นะเพียงแก้ความเข้าใจผิดแค่นั้นแหละ นะก็เป็นคนที่เข้าใจถูกและมีสัมมาทิฏฐิ เพียงแต่คนไปชี้บอกเท่านั้นเอง ทำให้เขาหายตาบอดตาสว่างขึ้นมานะ อย่างเงี้ย
ขอโอกาสครับพระอาจารย์ครับขออนุญาตถามพี่เขา
อืม อืมอืม
ที่เอ่อ เมื่อสักเดือนที่แล้วนะครับมีคณะสังฆาธิการ แถลงออกมาเลยว่าห้ามมีการจำหน่ายพวก วัตถุ
อ๋อใช่ครับ
ทราบเรื่องนี้ใช่ไหมฮะรู้สึกยังไงครับแล้วคิดเห็นยังไงครับถ้ามาถึงพระวจนะวันนี้แล้ว
ใช่ครับทราบแล้วครับผม ผมว่าก็ มันก็ดีนะครับ
อืม
คืออย่างพวกสองพระเมื่อผมตกงานแน่นอนเลย ตกงานแน่แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ พวกสิ่งที่ถูกต้องตามพุทธบัญญัติของพระพุทธเจ้า ก็ดีครับ
อืม
ตอนนี้ใครจะสร้างพระสร้างเหรียญทำอะไรต้องไปขออนุญาตก่อนนะครับกรมการศาสนาก่อนนะครับถึงจะทำได้
อ๋อ อืม
ไม่งั้นทำไม่ได้นะครับ คำสั่งมาแล้วครับ รู้สึกว่า อย่างพวกเทวลงเทวรูปในวัดนี่ก็เขาให้เอาออกไปแล้วนะครับ
อืม
จะเป็นลาหงลาหูอะไรอย่างวัดศรีสะทองนครปฐมอะไรพวกเนี้ย ก็หมดครับ
ก็คือคือเหมือนกับเราตรงไปตรงมาไม่หลอกกันนะเนาะ ว่าพระศาสดาสอนยังไงก็ก็อย่างนั้นนะ ไม่งั้นมันมันมันกลายเป็นแอบแฝงไง มาอิงกับพระพุทธเจ้า แล้วก็กลายเป็นว่าคนรุ่นหลังที่เขา ไม่เข้าใจก็รู้ผิดไปว่าอ๋อนี่ของพระพุทธเจ้าด้วย แบบเดียวกันอย่างเงี้ย มันเป็นความเข้าใจผิดไม่แยกแยะข้อมูล ถึงก็ดี
คือบางอาจารย์นี่ท่านจะพูดอย่างนี้นะครับว่าพุทธกับพราหมณ์เข้ากันได้ พุทธกับพราหมณ์เข้ากันได้ แต่นี่ผมเข้ากันได้ยังไงพุทธกับพราหมณ์พุทธกับพุทธพราหมณ์ก็คือพราหมณ์ แต่อาจารย์ท่านก็สอนว่าเออพุทธกับพราหมณ์เข้ากันได้ เอ๊ะอย่างพวกเดรัจฉานวิชาอะไรพวกนี้จะทำอะไรก็ต้องขึ้นนะโมก่อนนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตก่อนนะ
อืม
แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็เอ๊ะอย่างนี้มันยังไงผมก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันเนี่ย
อืม นะ
อย่างนะโมตัสสะภะคะวะโตจะท่องคาถาอะไรก็ยัง ทางเขมรพระลักษณ์หน้าทองหรือว่าสลิกาลิ้นทองนี้ ก็ตั้งนะโมสามจบกันละโอมสลิกาเรนตรงเอยโบรุยังเด้งตะตูได้ยงบดาไปสงัด
อืม
เนียงลืมบทบองกันเรียงกันเน็ตกันดาไปสงัดปดุกก็ใส่
อ๋อ
โอมสเตนโอมสทิสวหะนี่ผมเรียนมาจากเขมรนะฮะ
อ่า อ๋อ นะ
นี่อาจารย์เขมรแต่มันไม่จริงนะมันไม่ใช่มันไม่ได้ผลนะ
อืม
แต่ผมก็ไม่เคยให้ใครนะ ผมเรียนรู้ไว้เฉยๆผมเรียนรู้แล้วเอาผมมันไม่จริงกูไปเห็นเป็นใครมาลักมาลึกอะไรเลยไม่มีหรอกครับ
อืม เออ
เออ แต่ว่าคำสอนพุทธเจ้านี่ผมหลงเลยอ่ะ
อ่า
อันนี้มันจริง
อืม
ขอประทานโทษนะครับเอออยู่ในวงการนี้กี่ปีแล้วครับพี่ครับ
อืม
อุ้ยหลายปีแล้วครับเป็นไม่ยี่สิบกว่าปีแล้วฮะ
โอ
ยี่สามสิ
้
อ๋อ
บปีได้แล้วครับ
เงินผ่านมือสูงสุดนี่หลักกี่สิบล้านครับโทษครับ
อันนี้ไม่พูดได้ไหมครับ
ไม่พูดได้ครับ
นะ
<laughs> แสดงว่าเยอะอยู่พอสมควรนะครับ
เออ
อืม
โยมบอกบอกชื่อได้ไหมสงวนไหม
ผมไม่ไม่สงวนครับ
เหรอ
ทิพโตภัย บีนครศรีครับชื่อผมในสัญญาพวกพระเครื่อง บีบีบีคอนศรี
บีพรศรีเหรอ
ครับ
อ๋อ
อยู่ซุ้มไหนเนี่ยครับพี่ครับ
อยู่ซุ้มนั่นแหละครับบนพันทิพย์นั่นแหละ
พันทิพย์เลยครับ
อ๋อ
รู้จักกันเขาเป็นนายกสมาคมพระเครื่อง
จ่าพลก็มาแล้วนะครับจ่าพลนี่มาอยู่พุทธวจนะทราบไหมฮะ
ไม่ไม่
จ่าพลจ่าพลมาแล้วครับ
มาแล้วเลย
ฮะ มาแล้วครับจ่าพลมาเรียบร้อย
จากพลปู่ทวด
ที่ทำหลวงปู่ทวดเลย
อ่า อืม
โอกาสพระอาจารย์ถามพี่ว่าที่บอกว่าดินที่ที่ไหนดีที่สุดนะครับพี่
มันก็ดีทุกที่นะครับดินแต่ว่ามันจะไม่แตกต่างกันฮะดินสุพรรณจะเป็นดินเปรี้ยวจะมันจะออกมันๆเหมือนกับพระเครื่องที่เมืองสุพรรณเนี่ย
ถ้าเนื้อมันปูนี่ดินที่ไหนนะครับ
เนื้อมันปูนี่ของไอ้อยุธยาครับ
อ๋ออันนี้ราคาดี
ขุนแผนบ้านกลางอ่ะ
อันนี้จะราคาดีใช่ไหมครับ
ก็เป็นหลักแสนนะครับหลายๆแสนนะครับ
โอ้โห
อืม แค่ดินนะแค่ดินเนาะ
แต่พวกนี้ ครับ
แค่ดินเนี่ย
อืม
ดินแพงที่สุดประเทศไทยครับดินแพงสุดทองแดงแพงที่สุดทองเหลืองแพงที่สุด
อืม
แล้วมีลูกค้าแย่งกันไหมครับ
ก็มีนะครับ
อืม
บางคนก็
อืม
จะเอาไอ้นู่นนี่ก็มีใบสั่งมาก็หาให้เขาครับ
อืม
อืม
แต่นี่เลิกหาแล้วนะไม่เอาแล้วครับ
อืมดี
มั่นใจว่าตกงานแต่ไม่ตกนรกนะครับ
ใช่ครับเอาเอาเอาไม่ตกนรกดีกว่าครับ
กำลังรู้ชัดแจ้งซึ่งดินโดยความเป็นดิน นะ
ดินกำแพงเพชรนี่จะละเอียดนะฮะเนื้อพระกำแพงเพชรนี่จะละเอียดยิบไม่มีก้อนหินดินทรายแม้แต่นิดเดียว
อืม
ถ้าเป็นดินสุโขทัยจะหยาบเหมือนนางพญาครับ จะเป็นอย่างนั้น
แล้วดินของพุทธเจ้านี่เคยได้ยินไหมครับ
ยังไม่เคยได้ยินเลยครับ
ยังไม่เคยได้ยินเลยนะมหาปัตตภีอะไรเงี้ยก็ดินฝุ่นปลายเล็บนะครับ
อ่าอ่าอ่านี่เพิ่งจะได้ยินเนี่ย ไอ้ทิ่มลงไปในดินแล้วขึ้นมาติดปลายเล็บใช่ไหมฮะ
ต้อง ต้องขออนุญาตพระอาจารย์ต้องขยายความให้ฟังหน่อยนะครับ
ใช่ใช่ <laughs> ฟังมาห้าหกเดือนเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดานะ เก่งเก่ง ใช้ได้เลย
ขอโอกาสครับ
อืม
พอดี เห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับมีญาติธรรม ขอคำแนะนำสำหรับคนที่มีพระเครื่องเหล่านี้อยู่ควรจะทำอย่างไรดีครับคุณพี่จะแนะนำได้ยังไงครับ
อันนี้เป็นทรัพย์สมบัติของส่วนตัวคนอื่นนะครับผมไม่ขอแนะนำนะครับถ้าท่านเห็นสมควรตรงไหนท่านเอาไปตรงนั้นแหละครับ
นะ โอ้เยี่ยมเลย
แปลว่าศรัทธาที่ไหนก็ไปที่นั่นใช่ไหมครับ
ถูกครับ
อ่าใช่ใช่ วัดศรัทธาไปเลยเนอะ เออ
ไม่ใช่เลยครับ
ขอโอกาสครับพระอาจารย์ ผมมี
เออ
ไม่เคยรู้จักอาจารย์มาก่อนเลยครับเพิ่งวันนี้แล้วก็เพิ่งเห็นวันเนี้ย
คำถาม
เออ
เห็นแต่ในทีวี YouTube เปิดดู นั่นแหละเห็น
เออ ไม่เคยรู้จักโยมเหมือนกัน